ผมมาโลกใหม่แล้วเจอไอ้บ้านเนี่ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวจัดผมไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับแล้วผมตามมาตามเสียงครับผมเจอไอ้บ้านนี่ เสียงแม่ง มันร้องไอ้เนี่ยผมตกใจมากเลยตัวอะไรวะนะเฮ้ยเดี๋ยวหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอกับที่ไหน โอ้ ขนเนี่ย นี่แน่ ตึบตึบตึบ เนี่ยมันร้องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันน่ากลัวผมว่ามันน่ากลัวเกินไป ผมว่ามันน่ากลัว ไอ้ชิบไก่ มันตบผมทีเดียวเลือเหลือพันเจ็ดผมมาโลกใหม่ครับโอ้โห เอาสุดยอดมันตบกูไม่เลี้ยง มันตบกูไม่เลี้ยงเลยอุ้ย มันตัวบอส กลัวว่ะ ไม่ได้อะไร โอ้โหตีทีเดียวกูแตก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตัว เดี๋ยวผมขอปิดคลิปยังไงครับ
อย่าไปเฉกมาก
ผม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  ผมผมไม่ ผมผมไม่รู้ โอ้โหเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็นพี่เมื่อกี้ยังบอกบอกผมลงดันอยู่เลย อ่าลงดัน เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปให้นะบายบาย ไปปิดสิเฮ้ย